สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่มองรอบทิศค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์ค่ะพบกับหญิงเช่นเคยนะคะเรามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะและวันนี้ค่ะเรื่องราวน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่เพิ่งผ่านไปนะคะก็เป็นวันรณรงค์งดสูบบุหรี่โลกนะคะวันนี้เราก็เลยจะพูดคุยกันค่ะถึงประเด็นนี้นะคะว่าการรณรงค์นั้นทำให้สถานการณ์ของผู้ที่ติดบุหรี่หรือว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยลดน้อยลงมากน้อยเพียงไหนนะคะแล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายต่างๆตอนนี้เข้มข้นเข้มงวดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ช่วยให้การรณรงค์นั้นส่งผลให้ตัวเลขของผู้ที่ติดบุหรี่ลดลงได้มากน้อยเพียงใดนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับ2ท่านด้วยกันค่ะมาร่วมรายการกับเรานะคะ ท่านแรกค่ะท่านอาจารย์วิทยาบุญชวีนะคะผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเด็กและเยาวชนค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะคือคุณธีรพัฒน์ปรีชาพิริยกุลค่ะนิติกรจากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7จังหวัดอุบลราชธานีตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะเราพูดถึงเรื่องของสถานการณ์ของผู้ที่บริโภคบุหรี่หรือว่าคนที่สูบบุหรี่ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมสถานการณ์การบริโภคยาสูบนะครับก็เป็นณปัจจุบันครับเยาวชน เป้าหมายของบริษัทบุหรี่อยู่ที่เยาวชนครับ
ค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันครับ เมื่อผล วิจัยปี 54 นะครับพบว่าการบริโภคของเยาวชนอยู่ที่เฉลี่ยอายุอยู่ที่18 ปีครับแต่ณปัจจุบันครับผลสำรวจออกมาพบว่าเยาวชนเริ่มลดลงอยู่ที่
ค่ะ
17 ปี
ลดนี่คือหมายถึงอายุนี่ยิ่งลดลง
อายุยิ่งลดลงครับผม
ค่ะผู้ที่จะไปติดบุหรี่หมายถึงว่าเด็กเยาวชนอายุน้อยลงเรื่อยๆค่ะ
น้อยลงเรื่อยๆครับ เยาวชนที่เริ่มสูบที่อายุสำรวจน้อยที่สุดคือ 6 ปี เป็นเยาวชนเด็กที่สูบบุหรี่
สูบครั้งแรก
สูบครั้งแรกอายุ 6 ปีครับผม
โอ้โหน่าตกใจนะคะอาจารย์
ครับ
6 ปี
6 ปีครับ
แล้วตอนนั้นคือเรื่องเด็กอะ
ก็ยังเด็กอยู่ครับ
และเด็กจะรู้เรื่องได้ยังไงคะตรงนั้น
ทดลองเป็นการทดลองครับ อาจจะไม่ได้สูบประจำ
ก็เห็นจาก ผู้ใหญ่สูบให้เห็นเป็นตัวอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็อยากลองตามผู้ใหญ่ ครับ
แล้วในพื้นที่รับผิดชอบนะคะของสคร.7 เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างตัวเลขสถานการณ์ค่ะ
ก็ในส่วนของสคร.7 นะครับ อายุของผู้ที่สูบบุหรี่นะครับเยาวชนจะเริ่มที่อายุ 17.4 ปีครับ
ค่ะ
ตัวเลขของสคร.7 ครับ แล้วก็การ เข้าถึงบุหรี่นะครับจะเข้าถึงง่ายโดยเฉพาะซื้อจากร้านขายของชำแล้ววิธีการซื้อก็จะซื้อเป็นบุหรี่มวนเองเป็นส่วนมากและซื้อหาซื้อได้ง่ายที่สุด
ค่ะ บุหรี่มวนเองนี่คือหมายถึงอย่างยาเส้นอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ฮะ ยาเส้นส่วนหนึ่งแล้วก็บุหรี่แบ่งขาย
ค่ะ อืม
เป็น3 มวน10 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแถบจังหวัดไหนคะที่มีตัวเลขเยอะที่สุดผู้ที่ติดบุหรี่
ณปัจจุบันที่ยังเกินเพดานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ก็จะมีศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อำนาจเจริญที่ยังเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้อยู่ครับ
ค่ะ มาตรฐานของการรณรงค์
ใช่ครับผม
ค่ะ
ที่ทางกระทรวงกำหนดไว้คือที่12ร้อยละ12ครับตอนนี้ยังเกินอยู่ร้อยละ
อยู่ที่ร้อยละเท่าไหร่คะ
ยังเกิน อยู่ที่ประมาณร้อยละ14 17นะครับ
อืม
สองจังหวัดนี้
ค่ะเคยได้มีการติดตามข้อมูลนะคะแล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้เขาบอกว่าในแถบพื้นที่ที่มี ภูมิประเทศเนี่ยติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจะมีประชากรที่ติดบุหรี่ เป็นจำนวนมากข้อมูลตรงนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมคะยังสูงอยู่ไหม
ก็ยังมีอยู่ครับอย่างของอุบลแล้วก็ของ มุกดาหารครับที่เป็นพื้นที่ติดชายแดน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งคือราคาจากประเทศเพื่อนบ้านราคาถูก
ค่ะ
สามารถซื้อเข้ามาได้ง่ายครับผม
ค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเลขนี้ค่อนข้างที่จะสูง
ยังสูงอยู่
และภาพรวมทั้งหมดเลยคือตอนนี้
ภาพรวมทั้งหมด
รณรงค์แล้วลดลงไหมคะหรือว่ายังมีเพิ่มมากขึ้นอยู่เหมือนเดิม
อัตราการสูบลดลงครับณปัจจุบัน
ค่ะ
ลดลง จากที่เคยสูงก็ลดลงประมาณ 2-3%
หมายถึงในห้วงปีนี้เหรอคะหรือยังไง
ช่วงระยะเวลาปี52ถึง54นะครับ
ค่ะตัวเลขลดลง
ลดลงอยู่ครับ
ตัวเลขลดลงลดลงเพราะอะไรคะอาจารย์คะ
ลดลงเพราะว่ามันมีหลายมาตรการนะครับในการ
ค่ะ
ควบคุม ยาสูบนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับ กฎหมายนี่ก็คือมี เรื่องของยาสูบนี่มีพรบมีพระราชบัญญัติ มีตัวกฎหมายอยู่สองตัวด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือควบคุมตัวผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คุ้มครองสุขภาพคนไม่สูบบุหรี่นะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการทำกิจกรรมรณรงค์นะครับของไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของ สาธารณสุขต่างๆนะครับโรงพยาบาลสถานบริการสุขภาพต่างๆ คุณหมอก็จะให้คำแนะนำกับคนที่มารับการรักษานะครับว่า บุหรี่นี่เป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆนะครับเรื่องของความดันเรื่องของมะเร็งเรื่องของอะไรต่างๆมากมายนะครับเรื่องหัวใจหลอดเลือดอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็จะให้คำแนะนำนะครับคนก็จะลดการบริโภคลงนะครับแต่ก็จะไปเพิ่มในกลุ่มอายุคน
คนสูบ
นักสูบหน้าใหม่นะครับ
อ่าค่ะ
ก็จะเพิ่มขึ้นตรงนั้นนะครับ ก็ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนคุณหญิงนะครับกับท่านผู้ชมนะครับว่า เราได้รับการคัดเลือกเป็น ได้ดำเนินการโครงการจังหวัดปลอดบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ความหมายก็คือเชิญชวนภาคส่วนต่างๆนะครับมาทำเรื่องของการควบคุมการบริโภคยาสูบนี้นะครับให้ลดลงด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมมากมายรวมไปถึงการบำบัดด้วยนะครับ
ค่ะ
คนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะครับอยากจะเลิกนะครับเราก็จะมีคลินิกฟ้าใสนะครับให้คำแนะนำ
อืม
ในการเลิกนะครับ
ค่ะ
หรือว่ามีระบบการบำบัดด้วยยา ระบบการบำบัดด้วยการเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าการบำบัดโดย ระบบธรรมะอะไรแบบนี้นะครับ
อืมใช้ธรรมะนี่กล่อมเกลาจิตใจ
ผ่านทาง ใช่ครับมีหลายส่วนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการที่ครอบคลุมครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีแผนงานในเรื่องการสำรวจ ข้อมูลที่พูดถึงก็จะเอาเฉพาะส่วนของจังหวัดอุบลของเรานะครับ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะครับเรื่องของ ยอดการจำหน่ายเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งตอนนี้กำลังสำรวจอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็มีการควบคุมการรณรงค์การอะไรต่างๆมากมายอยู่ในนั้นรวมไปถึงสุดท้ายการบำบัดรักษานะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์นี่คือในฐานะที่เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเด็กแล้วก็เยาวชนด้วยแนวทางในการที่จะรณรงค์กับเด็กและเยาวชนค่ะเรามีแผนการหรือว่ามีนโยบายยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็คือในส่วนของเด็กและเยาวชนนะครับเราได้ทำงานร่วมกับโรงเรียนสถานศึกษานะครับ
ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนสถานศึกษาก็จะมีหน้าที่นะครับในการที่จะเชิญชวนนักศึกษานักเรียนแกนนำเนี่ยครับมาเป็นแกนนำก่อนเบื้องต้นเอาแกนนำก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
แกนนำนี่ก็คือจะมาเรียนรู้เรื่องของโทษพิษภัยนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้เชี่ยวชาญก็คือ จากโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาพูดเรื่องโทษพิษภัยให้เด็กได้เข้าใจ นะครับเรื่องกฎหมายนะครับ
ค่ะ
กฎหมาย2ฉบับที่พูดถึงนะครับก็จะพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ เรื่องต่างๆอื่นๆอีกนะครับองค์ประกอบอื่นๆอีกวิธีการรณรงค์วิธีการทำกิจกรรมต่างๆนี่
ค่ะ
เราก็จะมีขบวนการเด็กเยาวชนเข้ามาช่วยในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ เด็กแกนนำนะครับพอรับรู้แล้วนะครับก็จะไปชวนคนใกล้ชิดครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับ
ค่ะ
ไปเตือนเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ในโรงเรียนนะครับเป็นตาสับปะรดคอยเฝ้าระวังให้เรานะครับในการที่มีใครไปแอบสูบในห้องน้ำหรือเปล่ามีเพื่อนที่แอบสูบในห้องน้ำหรือเปล่าก็จะมาพูดคุยกันส่วนหนึ่งถ้าชักชวนให้หยุดกระทำการแบบนั้นได้ก็หยุดถ้าบอกแล้วไม่ฟังก็บอกผู้ใหญ่ก็คือคุณครูผู้ปกครองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะเดี๋ยวไล่ไปเป็นข้อเอาเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโทษพิษภัยของบุหรี่ก่อนอาจารย์คะ
ครับ
ให้ความรู้อีกสักครั้งหนึ่งคือหลายคนในเบื้องต้นอาจจะพอทราบอยู่แล้ว
ครับผม
ค่ะมีอะไรบ้าง
เอาอย่างนี้นะครับคือตอนนี้นี่หลายท่านนี่พอรู้นะครับว่า
ค่ะ อืม
สูบบุหรี่นี่ มันก่อให้เกิดโรคมากมายหลายชนิดนะครับ
มะเร็ง
แต่จะขอพูดในเรื่องของ
ค่ะ
ควันบุหรี่นะครับ
อืม
ควันบุหรี่นี่ก่อให้เกิดโรค
ค่ะ
นะครับประกอบด้วยสารเคมีด้วยยาพิษต่างๆ
ครับ
เท่าไหร่ 3,000 4,000 ชนิดนะครับใน
ครับผม
ค่ะ
ควันบุหรี่นะครับ
อืม
พอเราสูบเข้าไปนี่ตัวเรารับควันเข้าไปสู่ร่างกายถือว่าเป็นควันบุหรี่มือหนึ่ง นะครับ
อืม
พอเราพ่นออกมานะครับหรือว่า ควันบุหรี่ที่อยู่ปลายมวนเนี่ยครับ
ค่ะกระจาย
กระจายไปนี่เป็นควันบุหรี่มือสองนะครับ
ค่ะ ไปดู
คนที่ไม่สูบก็ได้รับด้วยนะครับทีนี้
ค่ะ คนรอบข้าง
คนรอบข้างนะครับ ทีนี้พอควันบุหรี่ไปอยู่ตาม พื้นตามผนังตามพรมตามผ้าม่านอะไรต่างๆนี่เป็นควันบุหรี่มือสามอันนั้นก็มีโทษมีพิษภัยด้วย
ค่ะ อันนี้มีถึงมือสามแล้วปกติเราจะได้ยินแค่คำว่าควันบุหรี่มือสอง
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นก็มีโทษมีพิษภัยด้วยไปสัมผัสไปสูดหายใจเข้านี่ก็เท่าอันตรายเท่ากับเราสูบบุหรี่
ยังไงคะ อื
นะครับ
ม
เป็นสารตกค้างจากควันบุหรี่
ค่ะ
ที่พ่นออกมาครับผม
ก็คือถ้าไปสัมผัสหรือว่าอยู่ใน
ครับ
ก็อยู่ในห้องก็สูดดมเป็นประจำอะครับ
ห้อง อยู่ในห้องในบริเวณนั้น
อยู่ตามเสื้อผ้าคนสูบบุหรี่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ
พอ อย่างไปติดในเบาะโซฟาหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะผ้าม่านที่อยู่ในห้องอย่างนี้แล้วก็มีคนเข้าไปนั่งอยู่หมายถึงอยู่ร่วมกันก็สูดดมกลิ่นนั้นเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับเป็นควันบุหรี่มือสาม
ใช่ครับผม
แต่ว่าความรุนแรงนี่จะเท่ากับมือหนึ่งมือสองไหมคะ
ไม่ต่างกันนะครับตาม ทางการแพทย์นี่บอกว่าไม่ต่างกันนะครับหรือถ้าต่างก็จะต่างนิดนึงนะครับแต่โทษและอันตรายนี่พอๆกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอย่างเช่นจะมีโรคของอย่างที่ทราบคือมะเร็ง
ทางเดินหายใจ
อืม
นะครับเลือกหลอดเลือดนะครับ
ค่ะ
พวกความมะเร็งอะไรต่าง
เกี่ยวกับปอด
ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็หลายโรคเนาะสารพัด
ถ้าสามโรคหลักนะครับที่พบกันมากก็คือถุงลมโป่งพอง
ค่ะ อืม
จะเป็นอันดับหนึ่งครับอันดับสองจะเป็นมะเร็งปอด
ค่ะ
อันดับสามก็จะเป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับ ที่เป็นโรคสามโรคหลักที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุดในประเทศไทยครับ
ค่ะ อืมเสียชีวิตมากที่สุดแล้วระยะเวลาของการติดเนี่ยคือแต่ละราย จะแตกต่างกันหรือว่ายังไงคะอาจารย์จะมีกำหนดไหมว่า ถ้าติดมา10 ปีนี่ความเสี่ยงต่อการจะเป็นโรคมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เราคำนวณได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
อืมก็หมายถึงว่ากว่าจะเป็นโรคใช่ไหมครับกว่าจะแสดง
ใช่ค่ะกว่าจะทราบกว่าจะแสดงอาการเนี้ยค่ะ
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็คนจะอายุประมาณ40 45ขึ้นไปครับ
ค่ะ
ถ้าสูบมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นก็จะแสดงอาการนะครับ
อืม
ที่เห็นคนป่วยนะครับคนป่วยที่
เจาะคอ
เจาะคอ
เจาะคอนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ผู้สูงอายุนะครับ
เพราะว่าสูบมาตั้งแต่วัยรุ่น
สูบมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าได้ไปพูดคุยไปสัมผัสหรือว่าไปเรียนรู้จากเขาเนี่ยจะเห็นว่าเขาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความทรมานนะครับ
อืม
พูดก็ไม่ได้นะครับสื่อสารกับใคร
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องบางคนนี่เคยเป็นผู้นำนะครับเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อืม ค่ะ
พอมา
เจาะคอ
ผ่าตัดกล่องเสียงออกนะครับ
ค่ะ
ไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้นะครับเขาปลดออกจากตำแหน่งนะครับน่าสงสารมากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทานข้าวนะครับทานน้ำอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายจากหัวมาถึงเนี่ยก็ไม่ได้ครับ
ค่ะ
มีความลำบากมากเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่กำลังจะตามมาสิ่งที่จะตามมาสำหรับคนที่ติดบุหรี่
ครับ ครับ
แล้วก็ป่วยนะคะ ได้รับ เป็นการป่วยเป็นโรคต่างๆเนี่ย อย่างที่เราได้บอกมา3โรคที่นิยมมากสำหรับผู้ที่ติดบุหรี่
ใช่
ครับ
นะคะ เรื่องของโทษพิษภัยทราบกันไปแล้ว มาดูเรื่องของกฎหมายบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ กฎหมายความเข้มข้นของกฎหมาย
เรื่องของกฎหมายนะครับก็จะมี2พรบที่อาจารย์ได้เกริ่นไว้คือพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี 2535 กับพรบคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่พศ
ค่ะ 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 ค่ะ
2535 ด้วยนะครับ ในส่วนสาระสำคัญของการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับ หลักๆก็จะมีการควบคุมการขาย
ค่ะ
ก็เริ่มต้นที่การขายห้ามขายให้เด็กต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์
ค่ะ
อันที่2คือการขายโดยไม่มีฉลากคำเตือน
อืม
ก็เป็นรูปภาพที่ติดตามซอง
ที่เราจะเห็นในซองบุหรี่จะมีรูปภาพที่น่ากลัวน่ากลัว
ใช่ครับ 10 ภาพด้วยกันครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบันนี้กฎหมายได้ออกมาเป็นขยายจาก 55% เป็น 85% ซึ่งเกือบเต็มหน้าซอง
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมีในส่วนของ <coughs> คุ้มครองของสุขภาพไม่สูบบุหรี่ก็คือสถานที่ห้ามสูบ
ค่ะ
กำหนดไว้เลยว่าสถานที่สาธารณะเป็นเขตปลอดบุหรี่ ก็จะมีโรงพยาบาลสถานประกอบการ
อืม เดี๋ยวดูเราดูตามชาร์ตไปเลยนะคะ เห็นอาจารย์เอามาด้วย
ครับ
ครับผมก็จะแบ่งสถานที่
ค่ะ
ปลอดบุหรี่ด้วยกันเป็นสองอย่างครับคือปลอดบุหรี่ทั้งหมดกับปลอดบุหรี่และสามารถจัดเป็นเขตสูบบุหรี่ได้
ค่ะ จัดโซนให้
จัดโซนได้
ค่ะ ที่อย่างเป็นเขตที่ปลอดบุหรี่ทั้งหมดนี่จะก็แบ่งอีก
ก็แบ่งอีกครับก็มี สถานบริการสาธารณสุขครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกร้านขายยา
ค่ะ ค่ะ อืม
นวดแผนไทยนวดสปา
ค่ะ
ครับผมแล้วก็สถานศึกษาครับตั้งแต่ วัยก่อนเรียน
อนุบาล ครับ
ค่ะ
เนอร์เซอรี่โรงเรียนต่ำกว่า
จนถึงมหาลัยครับ
อุดมศึกษา
ค่ะ
แล้วก็สถานที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นอัศจรรย์ชมกีฬา
อืม
สระว่ายน้ำครับ
ค่ะ
โรงภาพยนตร์ครับ
สนามกีฬาอะไรแบบนี้
สนามกีฬาครับผมเป็น
ค่ะ
สถานที่พักอะไรครับโรงแรมนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีอีก
แล้วก็ขนส่งครับ
ค่ะ
ขนส่งนี่ รวมทั้งบนรถโดยสารด้วยครับ
ค่ะ
ไม่ว่ารถโดยสารคันนั้นจะมีผู้โดยสารอยู่หรือไม่ก็เป็นที่ปลอดบุหรี่หมดเลย
ค่ะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าเวลาเราขึ้นรถโดยสารประจำทางเดี๋ยวนี้นะถ้ามีพนักงานให้บริการ เขาก็จะบอกว่า บนรถคันนี้
งดสูบบุหรี่
งดสูบบุหรี่และดื่มสุราดื่มแอลกอฮอล์
และแอลกอฮอล์ ใช่ครับ
ครับ
นะคะก็เป็นการรณรงค์
แต่มีห้องน้ำด้วยนะครับที่สำคัญที่คนไม่ค่อยรู้คือห้องน้ำก็เป็นสถานที่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ
ห้ามสูบ ใช่เพราะหลายคนบอกว่าสูบในที่สาธารณะไม่ได้
ครับ
ฉันไปสูบในห้องน้ำ
ก็ที่จะเห็นประจำเลยนะครับก็จะเป็นห้องน้ำตามปั๊มน้ำมัน
<laughs> ครับ
ใช่ ห้ามสูบใช่ไหมคะ
ซึ่งห้องน้ำตัวนั้นห้ามสูบครับ
ห้ามสูบครับ
อือหือแล้วก็ยังมีอีก
ก็เคห
วัด
ศาสนสถานครับวัด
ตู้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเดี๋ยวต้องศึกษานะ
ครับ
แล้วก็ ข้อที่สองนี่คือเป็นสถานที่ที่เป็นเขตปลอดบุหรี่ที่มีการจั
จัดได้ครับก็จะมีสี่ที่ด้วยกันคือ
ดบริเวณไว้
มหาวิทยาลัย
ครับ
ในส่วนที่เป็นนอกตัวอาคาร
ค่ะ อืม
สิ่งปลูกสร้างครับ
ค่ะ
มี
แล้วก็ ปั๊มน้ำมันนะครับ
ครับ
ค่ะให้จัดที่
ครับผม ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะครับ
อืม
สนามบิน
แล้วก็ ท่าอากาศยานนานาชาติที่สามารถที่จัดให้ได้แต่ต้องเป็นนอกตัวอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง
ค่ะ อืมก็คือ
แล้วก็หลักเกณฑ์การจั
ค่ะ ค่ะ
ดเขตสูบบุหรี่ก็มีนะครับ
ยังไงคะ
คือหนึ่งไม่อยู่บริเวณทางเข้าออก
อืม
อันที่สองคือไม่เห็นเด่นชัด
ค่ะ
อันที่สามคือไม่รบกวนผู้อื่น
อืมก็คือหมายถึงควันนี่แหละที่จะเป็น
ใช่ครับ
บุหรี่มือสองมือสาม นะคะก็ต้องให้มีความเหมาะสมด้วย
ครับ ก็หมดเหมาะสมครับ
แล้วถ้าทั้งหมดนี้เนี่ยการห้ามข้อห้ามต่างๆสถานที่ที่จัดไว้ถ้ามีการฝ่าฝืนหรือว่ากระทำผิดนี่ความผิดมันจะเป็นยังไงคะ
โทษถ้าฝ่าฝืนนี่มีโทษปรับ2,000 บาท
ค่ะ
ครับผม
มีโทษปรับ 2,000 บาท
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นกฎหมายที่ใช้ในการป้องกันคนรอบข้าง
ใช่ครับผม
ไม่ให้ได้รับผลกระทบจากการสูบบุหรี่
ใช่ครับ
นะคะ ในส่วนของตัวคนสูบเองก็มีเรื่องของฉลากเรื่องการจำหน่าย
เรื่องของการจำหน่ายก็เป็นของร้านค้า
อืม
ที่ขายให้ขายต่ำกว่าเด็ก
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าขายไม่มีฉลากนะครับ
ค่ะ
อันนี้ซึ่งโทษตัวนี้จะสูงมากคือโทษปรับ20,000 บาท
ค่ะ
ก็ต้องฝากร้านค้าด้วยครับการขายให้เด็กซึ่งผมออกไปทำงานคือออกไปประชาสัมพันธ์ตรวจตามร้านต่างๆนี่ก็จะขอเรื่อยคือ
อืม
ขอเรื่องการจำหน่ายให้เด็กต่ำกว่า18ปีซึ่งโทษมันปรับสูงมากครับ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นคือร้านเองก็จะต้องมี สามัญสำนึกเขาเรียก
ก็ส่วนหนึ่งครับ
นะคะไม่จำหน่ายให้กับเด็กบางทีแล้วผู้ใหญ่ใช้เด็กมาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผู้ใหญ่ส่วนมาก
<chuckles>
ตามร้านค้าเดี๋ยวนี้จะไม่ขายให้นะครับ
ค่ะ
ก็จะบอกกลับไปให้พ่อมาซื้อเองให้แม่มาซื้อเองอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมแล้วตรงนี้จะพูดถึงเรื่องของภาษีของบุหรี่ตอนนี้นี่คือราคานี้มันก็ดูจะเพิ่มขึ้น
สูงขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่คนก็ยังสูบ
ครับ
ก็ยังมีครับก็เป็นก็อย่างที่บอกครับคือ จาก เพื่อนบ้านราคาถูกก็เข้ามา บางทีก็ลักลอบเอาเข้ามาขายในราคาที่ถูก
อืม ค่ะ ตอนนี้ภาษีเกี่ยวกับเรื่องของยาสูบเป็นยังไงคะตัวเลข
ในส่วนของตัวเลขนะครับที่ได้ข่าวมาจาก ทางกรมสรรพสามิตนะครับก็ได้เพิ่มภาษีจากเพดานขึ้นอีก
ค่ะ
20% นะครับ
ค่ะ
ก็ราคาบุหรี่อาจจะสูงขึ้นอีก
อืมเพราะฉะนั้นนักสูบนะคะสิงอมควันทั้งหลายเลิกซะ นะ
ถ้าเลิกได้ก็ดีครับ
เลิกได้ก็ดีใช่ไหมคะเงินจะได้เหลือด้วย
เหตุหนึ่งที่ต้องเพิ่มภาษีก็คือเพื่อป้องกันเด็กเยาวชนในการที่จะเข้าถึงนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่าถ้าราคาแพงขึ้นอำนาจการซื้อของเด็กเยาวชนก็จะลดลง
ใช่
ครับ
ใช่อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะหนึ่งส่วนที่จะช่วยทำให้ เพราะว่าถ้าบุหรี่แพงมากเนี่ยเด็กๆเขาก็ไม่กำลังซื้อไม่มี
ครับ
ใช่ครับ
นะคะอาจารย์ค่ะมาถึงช่วงนี้มาพูดถึงเรื่องของการถึงตัวของผู้ที่ติด เราจะมีวิธียังไงคะจะแนะนำยังไงในการที่จะเลิกบุหรี่คะอาจารย์
อ๋อครับคือหลักสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของการให้กำลังใจนะครับจากคนรอบข้าง
ค่ะ
นะครับ ก็คืออย่าไปปรามาสเขาว่าถ้าเขามีความตั้งใจจะเลิกบุหรี่นะครับอย่าไปปรามาสว่าเขาโอ้เลิกไม่ได้หรอก
ค่ะ
เขียนทำอย่างนี้มาหลายทีแล้วล้มทุกทีอะไรเหลวทุกทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งไปว่าต้องให้กำลังใจนะครับว่าต้องเชื่อว่าเขาสามารถทำได้นะครับคนที่จะเลิกสูบบุหรี่ต้องกำลังใจสำคัญนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาสิ่งทดแทนนะครับอย่างเช่น มะนาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าของบ้านเรานี่ก็จะมีงานวิจัยอันหนึ่งนะครับก็คือใช้หญ้าดอกขาวหรือหญ้าหมอน้อยนะครับ
ค่ะ อืม
มาทำเป็นชาเครื่องดื่มแบบนี้นะครับ ก็คือเอาไปตากแดดแล้วก็เอามาคั่วนะครับทำเป็นถุงชาแล้วก็
ค่ะ อืม
มาละลายกับน้ำร้อนนะครับ
ค่ะ
ดื่มพอดื่มเข้าไปเนี่ยจะทำให้ร
ลดการอยาก
สชาติของลิ้นเนี่ยมันเสียความรู้สึกไปชั่วขณะนะครับ
<chuckles>
เวลาสูบบุหรี่มันจะไม่รับรู้รสนะอะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เบื่อบุหรี่นะครับ
อืม
ก็จะลดไปได้ก็คือหาสิ่งอื่นมาทดแทนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าไม่หายก็ไปปรึกษาแพทย์ไปคลินิกฟ้าใสนะครับซึ่งโรงพยาบาลที่เปิดคลินิกฟ้าใสนี่ไม่ต้องทำบัตร
ค่ะ
OPD ครับก็มีแค่บัตรประชาชนแล้วเข้าไปพบพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้รับคำแนะนำแล้วก็การ ช่วยเหลือให้เลิกสูบบุหรี่ได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คืออยู่ที่ใจก่อนสิ่งแรก
ครับ
แล้วก็กำลังใจจากคนรอบข้าง
ครับ
นะคะเพราะว่าหลายคนนี่ล้มเหลวทุกทีที่คิดว่าจะเลิก
อืม ครับ
ความยากง่ายที่จะทำให้เลิกได้ค่ะอาจารย์อย่างคนนี้ติด5ปี10ปีมันเกี่ยวไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับบางคนนี่ติดมานานแต่ก็
ค่ะ
ตัดสินใจเลิกเพราะลูกอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ
อืม
ลูกเวลาจะไปอุ้มลูกนี่ลูกโอ้เหม็นเหม็นเหม็นนะครับ
ค่ะ
ลูก คือเบือนหน้าหนีอะไรก็อยากเปลี่ยนแปลงตนเองนะครับ
ค่ะ
ใจตนเองเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับถ้าสามารถเอาชนะใจตนเองได้ก็จะเอาชนะบุหรี่ได้นะครับคนติดบุหรี่ก็คือติดสารนิโคตินนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อสักครู่ ทางช่างภาพถามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าน่ะ
ค่ะ
ก็คือมีนิโคตินเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คือสูบเข้าไป มันจะมีนิโคตินเหลวนะครับผ่าน
ค่ะ
มันเป็น น้ำนิโคตินที่สกัดมาจาก
ครับ
น่าจะสกัดมาจากใบยาสูบนะครับ
ใบยาสูบนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ตัวสารนิโคตินนี้ต้องนำไปตรวจสอบว่าสกัดมาจากไหน
ครับ
ค่ะ
หรือว่ามีสารเคมีอะไรปน ผสมมาด้วยหรือเปล่าครับ
อืมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดถูกไหมคะว่าบางคนคิดว่าจะเลิกสูบบุหรี่แล้วแต่ว่าหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าทดแทนเพื่อลดอาการอยากบุหรี่
ครับ บุหรี่ไฟฟ้า ยิ่งได้รับสารนิโคตินเข้มข้นนะครับ
อืม
เพราะว่าสารนิโคตินก็จะเข้าสู่กระแสเลือดเข้าสู่ สมองนะครับที่ในส่วนที่ทำให้เราติดบุหรี่นะครับ
ค่ะ
ก็คือการติดบุหรี่คือติดสารนิโคตินนะครับสารนิโคตินมันจะทำให้เรารู้สึกสบายไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือคนที่บอกว่าเวลาเครียดแล้วสูบบุหรี่ก็คือเกิดอาการอยากนิโคตินนั่นเองนะครับ
อืม
ถ้าหาอย่างอื่นทดแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปหา ชา
มาดื่ม
หญ้าดอกขาวมาดื่มอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเขาทำเป็นลูกอมก็มีนะครับ
อืม
ที่เอาหญ้าดอกขาวมาทำเป็นลูกผลิตภัณฑ์ลูกอมนะครับ
อืม
หรือ
ค่ะ
น้ำไม่มีง่ายๆสุดคือมะนาวนี่แหละครับ
คือผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนี่ย
บีบ ครับบีบเข้าไปใส่ลิ้นเลยครับทำให้ลิ้นเรามัน
ค่ะ
สูญเสียความรู้สึกไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ
อืมเพราะว่าถ้าเราแบบมีรสเปรี้ยวๆอยู่ในปากนี้บางทีเราจะทานอะไรหรือว่า
ครับ
มันจะไม่ค่อยรู้รส
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญมันคือจิตใจ
ครับ
มันอยู่ที่ใจ
ครับ
ว่าคุณจะต้อง ตั้งมั่นให้ได้ว่าจะทำได้ เห็นอาจารย์เอาชาร์ตมาด้วยมี 10 เคล็ดลับ
โอ้ครับอันนี้มี 10 เคล็ดลับนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะครับก็เอาไปใช้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
หาที่ปรึกษาหากำลังใจหาเป้าหมายคือตั้งเป้าหมายว่าจะเลิกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเลิกวันนี้เลยไหมอะไรอย่างนี้ครับ
บางคนคืออาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็เลยต้องตั้งก่อนเลยว่า
ครับ ครับภายใน 30 วันภายใน15วันภายใน7วันอะไรก็ตั้งเป้าครับไม่รอช้าทำทันทีนะครับไม่หวั่นไหวนะครับใครมา
หาที่ปรึกษาก่อน ตั้งเป้าค่ะ ไม่หวั่นไหวใช่คือเลิกซื้อแล้วเลิกซื้อเป็นซองมาไว้พกเองสูบเองแต่พอเวลาเห็นเพื่อนสูบ
ครับ ก็มือสั่นอยากไปหยิบของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่หวั่นไหวไม่กระตุ้นก็คือ
<laughs> ค่ะ
ถ้าไปดื่ม ก็คือไปดื่มสิ่งเสพติดอย่างอื่นอย่างเช่นสุราก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับไม่หมกมุ่นนะครับไม่ทำอะไร
ค่ะ ค่ะ
สิ่งใดสิ่งหนึ่งนานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่นิ่งเฉยนะครับก็คือขยับร่างกายครับมีการออกกำลังกายบ้างนะครับไม่ท้าทายนะครับ
ค่ะ
ก็บางคนนี่ถ้าหักดิบอาจจะเกิดผลกระทบนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้นะครับไม่และสุดท้ายก็คือไม่ท้อแท้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลิกไม่สำเร็จก็เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> ให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่นะครับก็10เคล็ดลับนี้มีโปสเตอร์ครับมามอบให้ทาง NBT นะครับใคร
ค่ะ
หน่วยงานไหนสนใจก็มาขอรับได้นะครับที่ NBT
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ 10ข้อง่าย
ก็ ครับรวมไปถึงนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีแอปพลิเคชันนะครับ
ๆค่ะ
อันออกมาใหม่นะครับเรียกว่า สำหรับโทรศัพท์มือถือที่ใช้ Android นะครับ
ค่ะ
เรียกว่าทวงสิทธิ์ไม่ดื่ม
ค่ะ
ทวงสิทธิ์ไม่สูบ
ค่ะ
ทวงสิทธิ์ห้ามสูบนะครับก็คือ เราจะมีเครื่องมืออย่างนี้นะครับมีสติกเกอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นเขตห้ามสูบตามกฎหมายนะครับ
ค่ะ
จะติดสติกเกอร์แบบนี้นะครับส่วนนี้ส่วนตัวอันใหญ่นี้จะเป็นสติกเกอร์รณรงค์นะครับตัวใหญ่นี้ก็คือในสถานที่ไหนที่เราไม่อยากให้คนสูบบุหรี่นะครับก็ไปติดนะครับพอไปติดเสร็จนะครับก็ใช้แอปพลิเคชันทวงสิทธิ์ห้ามสูบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายภาพนะครับแล้วก็โพสต์นะครับมันจะแชร์ไปที่
อืม
Facebook ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะขึ้น ในแอปพลิเคชันก็จะขึ้นเป็นแผนที่นะครับว่าสถานที่ใดบ้างนะครับที่เราไม่อยากให้คนสูบบุหรี่
อืม
นะครับอันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะครับสติกเกอร์นี้เราก็จะกระจายนะครับกระจายไปทุกพื้นที่ใน25อำเภอของจังหวัดอุบลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะให้ไปติดกันนะครับ
รณรงค์ ค่ะ
ก็ใครได้รับไปก็เอาไปติดนะครับก็แชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับใช้แอปพลิเคชัน
ติดแล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็แชร์นะคะ
ครับผม ครับ
ก็ลงแอปพลิเคชันกันได้
ครับ
นะคะโอ้โหเห็นความเข้มแข็งขององค์กรต่างๆอาจารย์ก็เหมือนเป็นหนึ่งเครือข่ายหนึ่งองค์กรที่ทำเกี่ยวกับหน้าที่นี้นะคะ
ครับ
ให้ทางคุณธีรพัฒน์ค่ะฝากและกันค่ะถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วก็อยากจะเลิกบุหรี่ค่ะ
ครับผมในส่วนของการเลิกบุหรี่นะครับ เห็นว่าเลิกยากแต่ก็เลิกได้นะครับ ก็ใครที่ต้องการเลิกก็ โทรเข้ามาได้ครับตามหน้าซองบุหรี่1600ครับ
อืม
แล้วสายด่วนกรมควบคุมโรคครับ1422ครับช่วยเลิกบุหรี่ครับ
ค่ะก็คือถ้าไม่รู้จะปรึกษาใครก็โทรเข้ามาแหละในสายด่วน
ครับผม
ครับ
นะคะก็จะได้รับคำปรึกษาแล้วก็คุณก็ปฏิบัติตามด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ครับ
ทำให้สำเร็จ
ไม่อย่าท้อแท้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
<laughs> ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ไม่ใช่ว่าไปปรามาสเขานะว่า ไม่มีทางเลิกได้หรอกอย่างนี้นะคะก็คือเป็นกำลังใจช่วยกัน
ครับ
วันนี้นะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากที่มาให้ข้อมูลในรายการนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะบุหรี่นั้นเลิกยากแต่ว่าเลิกได้นะคะวันนี้ก็ให้คุณผู้ชมที่อาจจะกำลังติดบุหรี่อยู่นะคะได้ลองคิดทบทวนตัวเองค่ะแล้วก็ ตัดใจซะนะคะเลิกสูบบุหรี่ซะเพราะว่ามีแต่โทษแล้วก็มีแต่พิษภัยนะคะทั้งตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันค่ะวันนี้ค่ะเวลาจากรายการมองรอบทิศหมดลงแล้วนะคะหญิงพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ